เป็นยังไง
กูสั่นเลย
<laughs> ขนาดคนเชียร์ยังสั่น อ่า อืม
ตอนนี้เป็นเวลา8 โมง ยังไม่ถึงเลยนั่งรถมาตั้งแต่ ทุ่มหนึ่งตอนนี้8 โมงนั่งรถมา จะ13 ชั่วโมงแล้ว เป็นการนั่งรถที่ นานที่สุดในชีวิต ตั้งแต่ที่เคยนั่งมาแล้วเราก็จะนั่งไปอีก1 ชั่วโมงแล้วก็นั่ง รถโฟร์วิวขึ้นไปอีก2 ชั่วโมง อะไรติดหัวมานี่ ไปแล้วก็เจอกัน อีกรอบหนึ่ง
พี่ก็พูด เขาก็ไม่ได้มาให้ผมเห็น เขามาให้พี่เห็น
เฮ้ยมันนับเดินมาไปกันสุด
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Memory Story วันนี้เรามากันที่แม่ฮ่องสอนเราจะขึ้นไปบน หว่าวาโจ เขาว่าหว่าวาโจเป็นหลังคาของแม่ฮ่องสอน เราจะขึ้นไป ดูบรรยากาศว่าข้างบนจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้รูทวันนี้ของเราจะเป็น หว่าวาโจแล้วก็หงอนไก่แล้วก็ไปนอนอยู่ที่ปุยหลวง ใช่ไหม
เราถึง รีสอร์ทจุดที่เรามาเปลี่ยนรถนะคะ นี่ที่บ้านเชียงดอยนะคะ แล้วก็จอดเปลี่ยนรถไปที่ ขึ้นดอยนะคะ แล้วก็กินข้าวเช้า เอาข้าวเที่ยงนี่รถที่เรามา
เราเตรียมพร้อมแล้ว ตอนนี้เวลา เราเตรียมพร้อมแล้วตอนนี้เป็นเวลา 10:30ครับ 4:30 10 โมงเช้า เรารอข้าวเช้าแล้วก็จะ ขึ้นนั่ง โฟร์วิว ขึ้นไปบน ทางเดิน เราก็จะนั่งรถใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงขึ้นไปจุดเริ่มเดิน เราก็จะไปยืดตรงนู้นหรือเราจะยืดตรงนี้เรารอดู เราหิวข้าวมากตอนนี้ รอข้าวมาส่งแล้วค่อยกินกัน เป็นกะเพราไข่ดาว อาหารเช้า
นี่ไม่สุก
เรา ต้องได้ขึ้นทางหว่าวาโจ เพราะว่า ตอนเราไปนะเขาบอกว่าจะให้เราขึ้นทางหว่าวาโจหงอนไก่ แล้วก็ไปกางเต็นท์ที่กุยหลวง แต่เราไปถึงแล้ว ไกด์นำทางอ่ะบอกว่าให้เราขึ้นทาง กุยหลวงแทน เนื่องจากถ้าเราขึ้นทางหว่าวาโจนะเราจะไปถึงจุดกางเต็นท์ในเวลากลางคืนประมาณทุ่มสองทุ่มทำให้เรากางเต็นท์ช้า แล้วก็ใช้ชีวิตกันตอนกลางคืนอ่ะมันก็ลำบากอยู่แล้ว เราจึง ได้ขึ้นทางปุยหลวงแทน มันก็จะใช้เวลาเร็วขึ้น เราจึงพากันเลือกที่จะขึ้นตามไกด์เพราะไกด์เป็นคนนำทางเรา เราจึงไปกับไกด์ เรานั่งรถมาสัก ชั่วโมงหนึ่งนะครับ เราก็จะมาถึง จุดเริ่มเดิน จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มเดินขึ้นไปตรงหวาวาโจนะครับ แต่เราไม่ได้ขึ้นทางหวาวาโจนะ เหมือนที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นคลิป
ถึงจุด เริ่มเดินปุยหลวงแล้วนะคะมีห้องน้ำด้วย
พอเรามาถึงจุดเริ่มเดินเราก็พากันเดินขึ้นเลยนะครับ เราไม่ยงไม่ยืดอะไรสักอย่างเลย พอเรามาถึงแล้วก็ เตรียมพร้อมขึ้นเป้แล้วก็ ขึ้นไปด้านบนเลย ชมบรรยากาศระหว่างทางไปพร้อมๆกันนะครับ
ไปไปไปก่อนเลย
เอาเรื่องอยู่ครับหลังจาก ลงรถแล้วเดินขึ้นมาเมื่อกี้ชันเลย เดินมา ได้ประมาณ10 นาทีได้มั้ง ชันเลยไม่มี
6เองไม่ถึงเลย ครับ
ฮะ
6 นาทีเอง
ยังไม่ได้ลำไม่ได้ ตั้งท่าเลยคือเดินขึ้นมาก็ชันเลย เอาเรื่องอยู่นะ ไปเรื่อยๆครับ แต่มัน ลักษณะมันเป็นป่าทึบนะ แต่ก็ร้อน
เดี๋ยวได้ต้องใช้วิชานะ
ว้าว ยิ่งสูงยิ่งมีลมครับ เดินขึ้นมาได้สัก20 นาทีนี่ไหม เริ่มมีลมแล้วเห็นไหม ได้ยินไหม อากาศดีมาก
ขอเปลี่ยน
กินดี เราก็เดินมาเจอทางราบแล้ว สบายครับทางอย่างนี้ทางซึมๆเดินไปเรื่อยๆ ทางอย่างนี้เดินได้ทั้งวันนะ แต่วิวข้างทางก็ถือว่า ใช้ได้อยู่เนาะ แต่มัน เป็นฝุ่นนะ ฝุ่นจะเยอะ นิดนึง ไปพากันเดินต่อไป เดินมามันเป็นป่าลึก มันเป็นป่าลึกมันเป็นป่าทึบ แต่มันมองไม่เห็นวิวเท่าไหร่ นี่วิวก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้ามันโล่งมันก็จะสวยไปอีกแบบนึง อันนั้นก็เกินไปครับ ไป นี่คนถ่ายให้ครับ มากับเพื่อนทริปนี้ไปที่ดอย ปุย ดอยปุย อากาศดี ดีซะที่ไหนล่ะ ไป
ดีอยู่
ไหน
อ๋อ มาจากดอยหลวง ก็เดิน
สบายสบาย กูลงก่อนนะเจอกันพรุ่งนี้
<laughs> เดี๋ยวกูตามไป เมื่อกี้ก็300 เมตรเดินขึ้นมา
ดับกูกลับแล้วกูกลับจริงแล้วนี่กูกลับจริง
ชันครับชันชันเรื่อยๆชันเรื่อยๆ
เปิดแล้ว
ชันอีกชันขึ้นชันอีก
ต่อ
ชันอยู่ชันต่อ
นายก เหมือนจะถึงแล้วนะ
ใช่รู้สึกว่าเหมือนจะใกล้ถึงแล้ว
ขอเท้า10 วิ 10 แล้ววะ
เฮ้ยเหมือนกันเลย ตรงนี้เป็น ที่พักของ อะไรนะของดอยปุย มีห้องน้ำตรงนี้ก็ไม่ใช่ยอดหรอกครับเขาบอกว่าต้องเดินขึ้นไปยอดอีกตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำให้ มี อาคาร เหมือนรู้สึกว่าเขาจะแบกของขึ้นมาทำไหมครับ ไม่รู้ว่าน้ำมีไหมเขาบอกว่าเราต้องไปเปิดปั๊มอยู่ด้านล่างเพื่อจะเปิดขึ้นมา เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นบ้านเลย เขามาทำไว้กับตรงนี้เป็น เหมือนเป็นอาคารอเนกประสงค์เอาไว้ใช้ถ้าฝนตกก็น่าจะนอนได้นะตรงนี้นะ ตรงนี้เย็นนะครับเย็นดีเลย มีห้องอะไรเยอะแยะ มีห้องน้ำสะดวกสบายตรงนั้นน่าจะเป็นที่เก็บน้ำไว้ใช้ตอน จำเป็นนะ ยอดน่าจะขึ้นไปอีกตรงนู้นนั่นน่าจะเป็นยอดนะครับ จุดพักครับมี ดอกไม้ให้ชมด้วยเป็นดอกกล้วยไม้กล้วยไม้ป่านะตรงนี้ เป็นดอกสีขาวสวยมาก ไป เราจะขึ้นไปบนยอดแล้วครับเราจะเก็บตัว ไปเราขึ้นกระเป๋ากัน เราขึ้นกระเป๋ากันเถอะ ไปขึ้นไปข้างบนครับดอยปุย ไป
โอ้ยเดินเท้าเปล่าเท้า
เราเดินมา เราก็มาเจอ กล้วยไม้ป่าครับ เห็นแล้วชื่นใจ สวยมากเลย ไม่คิดว่าดอกเขาจะมีแบบมีตรงหยักๆตรงนี้ด้วยแล้วก็ หยิบไปสวยมาก
ระหว่างทางไม่มีคนเลย
นี่เราเจอ
โอ้
ดอก
จริง
นี้ก็สวย แต่ว่าแดดแรงมาก
เออแดดอะ
นี่ดอกนี้
ดอกอะไรอะ
กล้วยไม้เหมือนกันครับ เป็นกล้วยไม้ป่าสีขาว เพราะว่ามันอยู่ในป่า อู้ทุกคน ตรงนู้นน่าจะเป็นยอดนะ เราก็จะถึงแล้ว
เหมือนเดินขึ้นมานะเนี่ย
เขาบอกว่าลมแรงมากข้างบนกางเต็นท์เราก็ต้อง ระวังระวังหน่อย มีเชือกเท่าไหร่ใส่ให้หมด สมอกี่ตัวอัดเข้าไป
ไม่ใช่เลือกมาจับ โอ้ยฉันร้อนหัว
อู้ สวยครับสวย ถือว่าใช้ได้เลย ขึ้นมาทำไม เป็นคำถามที่เรา ถามกันในใจ ทุกก้าวที่เราก้าวขึ้นมาแล้วเราก็จะคิดว่าเรา ขึ้นมาทำไม แต่สรุป
เหนื่อยก็เหนื่อยแล้วที่พอลงไปปุ๊บโอ้ยอยากขึ้นมาอีก
เรามีอะไรจะให้ดูครับว่าเราขึ้นมาทำไมดูนะ ข้างหน้าเรานี่แหละเราจะให้ดูไปพร้อมๆกันเลย
ไม่เรื่องเป็นโม
ว่าความสวยงามมัน สวยขนาดไหนมา
ไหนไหนความสวยงามชี้
ว้าว
ไหน
สวยเลยอะ
ตรงไหนว้าว
ว้าวเถอะ
ทำไรกัน
เห็นไหมครับ สวยอยู่นะว่าไป
ตอนเย็นน่ะสวยสุดแล้วตรงนี้
ขึ้นมาแล้วก็หายเหนื่อยครับทุกคน ตรงนี้หายเหนื่อยได้นะ วิวดี ลมเย็นแต่ร้อนหน่อยแต่เราก็ไม่สนใจอากาศร้อนขนาดนั้นนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ไปนอนไหนคืนนี้
นะคะวิวที่ผมนั่งรถมากว่า
<laughs> เรานั่งรถมา15 ชั่วโมง เพื่อจากกรุงเทพมาถึงเชียงใหม่ไม่ใช่สิมาถึงแม่ฮ่องสอน วิวนี้ครับ นี่คือยังไม่จบทริปนะ เราจะมีอีก วันหนึ่งอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้เราก็ลงแล้ว
ให้แบบถ้ามาเดินป่าเห็นไหมต้องพายกระเป๋าแดงอะไรเงี้ย
ห
เสื้อสีแบบ
มวกส้มอย่างนี้
เหมือนไปเดินเขาหลวงที่ใส่เสื้อสีส้มสะท้อนแสงอ่ะ
ถามว่าเดินมาตั้งไกลแล้วขึ้นมาแล้วหายเหนื่อยไหมก็ไม่ แต่เราได้ ความเหนื่อยเพิ่มขึ้นที่หลังจากที่เรามาเห็นวิวแล้วเราก็จะชื่นใจ ยังไงก็ ถ้าเข้ามาดูถึงตอนนี้แล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคอมเมนต์ได้มีอะไรผิดพลาด คอมเมนต์ได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน ด่าได้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับมีคลิป มีวิดีโออีก มากมายให้ติดตามชม สามารถเข้าไปรับชมกันได้
เรียนละลาย
พืชบางสายพันธุ์ก็มาเห็นอยู่บนนี้นะ ข้างล่างก็ไม่ค่อยจะมี
ล่าสุดได้สาม นี่ลงทางนี้ปะ
ตรงไหนที่เขาเรียกว่าบ้ายอดดอยปุย ข้างบนเหรอ
ตรงนั้นหรือเปล่า
แล้วเราไปทำดูก่อน ว่าตรงไหนคือยอดดอยปุย
ไม่คือเขาส่วนมากเขาไปถ่ายตรงนั้น
เคยดูอังกอร์ปะ
อ่ะ
ย่างไก่
ยังไก่
<laughs> เดี๋ยวก็ได้เห็นวันนี้ เราจะได้ ดู
ทำย่างไก่นะ
เออเดี๋ยวก็ได้อยู่ได้ฟิวอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ตรงนี้ก็สวยนี่
อย่างได้
ดูครับดู จะให้ดู เห็นไหม นี่คือ
มาถ่ายสองคนอ่ะนะมา สวยสวยสวยนะ
เหนื่อยแหละ นี่ไงทีมงานเราไปแล้ว
ถ่ายคนเดียวไหม เดี๋ยวถ่ายให้มา
ไปดิ
ถ่ายคนเดียว
ไป
แต่หลัง
นี่ วันนี้เราจะนอนไหนครับ บน
ตรงนู้นค่ะแต่ว่าตรงนี้ก็นอนได้นะแต่ว่ากองกลางอยู่ตรงนู้น
อ๋อ
500 กรัม
สรุปเมื่อเช้าเราขึ้นมาทาง ดอยปุยนะครับ เราไม่ได้ขึ้นทางบอบาโจ แล้ว อีกสักแป๊บหนึ่งเราก็จะไปดูพระอาทิตย์ตกอยู่ที่ งอนไก่
แล้วสรุปเราก็ยืนตากแดดนะ
ดอยงอนไก่เราก็จะใช้เวลาเดินจาก ตรงนี้ไปงอนไก่ ระยะทางอยู่ที่ 1.5 กิโลไม่รู้เราใช้เวลาเท่าไหร่
1.5จริงๆหรือเปล่า
แล้วไปดูพระอาทิตย์ตกตรงนู้นบรรยากาศเป็นยังไงเราค่อย ตามไปดู แต่ตอนนี้เรายืนตากแดดทำไมก็ไม่รู้ ไปเข้าร่ม
เรากำลังจะไป ดอยหงอนไก่นะครับนี่เดี๋ยวตอนเย็นเรามารีวิวเต็นท์ หรือตอนเช้าก็ไม่รู้ ยอดปุยหลวงหรือเปล่า อันนี้ยอดอะไรคะ อ๋อ นี่นะคะ ยอดปุยอีกยอดหนึ่งอ๋อมันเป็นแบบว่าหลายๆยอดอะค่ะที่ไว้ชมวิวนี่อยู่ สวยเนาะ สวยมาก ตรงนู้นน่าจะเป็นหงอนไก่ คิดว่านะคะ นี่ ยอดปุยหลวงที่แท้ทรู คุณเห็นหรือเปล่า
เราไม่ได้ไปยอดปุยหลวง
คุณเห็นหรือไม่
นี่คือเราอยู่ปุยหลวงนะเรายังไม่ได้ขึ้นยอดปุยหลวงเลย
เราจะขึ้นอยู่ค่ะตอนเช้า ทุกคนรอดูคลิปได้เลยนะคะ เราจะขึ้นค่ะ
จริงเหรอ
เรามันผู้แข็งแกร่งที่สุด
ตอนเช้านี่นะ
ใช่ค่ะ นี่ ดูนะคะ
ถ้าเราจะขึ้นมา พรุ่งนี้เช้าเราจะไปหรือ
ใช่อันนี้คือผู้ร่วมอุดมการณ์ของเราเบอร์1เบอร์2นะคะเราจะขึ้นพรุ่งนี้ทุกคนรอดูคลิป
ในหลัก
วิดอกอะไรเหมือนหนอนเลยอะ
ดอกไม้
เหมือนหนอนแบบแก้อะเหมือนที่มันเป็น
ตรงนี้ก็สวยครับทุกคนดู
สวยหมด
ต้องลองมาเองนะ ตรงนี้จะเป็นปุยหลวงหอนไก่ ลองมาเองครับลองหาข้อมูลดู
เฮ้ยตรงนี้สวยมาก
ข้างบนยิ่งสวย ดูสิ
เนี่ยไปยืนอยู่ตรงเนี้ย
ลองหาข้อมูลมาเองนะครับ ปุยหลวงหอนไก่
ไหมพลอยไหม
ฮะ
อยากรู้ไหมอยากพลอยเป็นไง
ต้องมาเองหาข้อมูลเลย ตรงนี้ปุยหลวงหงอนไก่
ไม่แต่เราก็ไม่มี
ฝาบาโจ
แต่เราก็ไม่มีข้อมูลนะตอนเรามา
ลองหาดูครับ สวยมาก แล้วเราจะพาดูบรรยากาศเรื่อยๆจนถึงพระอาทิตย์ตก
นู่นเขาพากระเป๋าไปถ่ายรูปอยู่นู่น
เรากำลังจะเดินทางไป ดอย หงอนไก่ คนนำทางบอกว่า 2 กิโล ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ใน EP ต่อไป EP ต่อไปจะเป็น บรรยากาศระหว่างทางดอยปุยไปดอยหงอนไก่ แล้วก็จะมีภาพบรรยากาศตอนเช้า ตอนที่เราขึ้นไปบนยอดดอยปุยเพื่อจะดูพระอาทิตย์ขึ้น หากดูมาถึงตอนนี้แล้วฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ